ขลังศักดิ์สิทธิ์มีวิชาอาคม
ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนต้องรบราฆ่าฟันนี่นะครับใช่ไหมครับท่าน
ครับ
ครับ วันตอนนี้ผมอยากจะเรียนเชิญคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับเอาประวัติศาสตร์ก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประวัติศาสตร์เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่ง
ประวัติศาสตร์ก่อนไหม อีกคลิปหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เอาเหรียญก่อนไหม
ก็ เอาเหรียญก่อนเอาเหรียญตัวอย่าง
งั้นขอเรียนพี่ชัดนะฮะคุณพี่สาวที่น่ารักนะฮะ
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นพี่ชัดนะครับ72หรือเจ็ดเท่าไหร่
พี่ชัด
74อายุ
74
74จ้า
เนี่ยคุณพี่
โอ้ยเหมื
ไม่ต้องเข้ากระเป๋า
อน60เลย
ไม่ต้องเข้ากระเป๋าซอง
ครับพี่สาวผมนะครับผมจะให้ดูว่าเป็นเหรียญสวยมากนะครับเป็นรูปพ่อขุนผาเมืองสมัยก่อนแกะนะครับ
ครับ
นะด้านหลังเป็นพระพุทธรูป นี่
พระพุทธมหาธรรมราชา
พระพุทธธรรมราชาด้วยนะครับ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนี้
ใช่
เมืองเพชรบูรณ์
ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ครับผมเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับเราถึงบอกว่าวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ทั้งอธิษฐานจิตเนี่ยโดยคณาจารย์ถึง9รูปเนี่ยเป็นสุดยอดคณาจารย์ของประเทศไทย
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็พ่อขุนผาเมืองก็เป็นผู้มีบารมีมีคุณต่อแผ่นดินประเทศไทยเรานะครับแล้วยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำ จังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่ชัดนะครับ
นะครับ แล้วตอนนี้ได้มีมูลนิธิที่เหลืออยู่นี่ประมาณเท่าไหร่พี่ชัด เดี๋ยวอธิบายทีที่ว่า
เดี๋ยวค่อยคลิปหนึ่ง
เอาคลิปนะโอเคครับได้ครับผม
ก็สำหรับคลิปเรื่องความเป็นมาของมูลนิธิและก็พ่อขุนผาเมือง
แล้วก็
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากโอเคเลย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ